ตอนนี้เรามาเจอกับเราตัวเอก เราก็ต้องเป็นตัวโกง ถึงจะไม่ใช่ของเรื่องนั้นก็เถอะ แต่เราก็ต้องเอาตัวคูณไปก่อน ด้วยการ เอาไปแก้ทาง นี่อยากใช้ของมดดำ อยากใช้นะแต่ว่า มันไม่ใช่โบนัสอะ ลืมเอานวดดำมาเป็นตัวแรกนี่หรออุ้ยนัดแรกไม่ตายนัดสองเข้าหัว
อืม มันสูง มันสูง สู้ไม่ได้พวกนี้ต้องเจอ50สูง
โหแล้วมึงดูตัวนวดดำ โคตรสูง
やるなら全力だ。
บอกก่อนเลยจะใช้หนวดดำสู้ แรงสั่นสะเทือน เซฮาฮา ความวน ความมืด แล้วก็ต่อด้วยท่าเนี่ยนะคือแบบ จังหวะใกล้ๆอะไรแบบนี้ โคตรเลยความ เล่นไม่ได้ละ เล่นไม่ได้ละไอเด็ก คิดว่าแกเป็นใครถึงนวดดำจะต้มเตี้ยมก็เถอะ ไอ้ นี่ละ ต่อด้วยแรงสั่นสะเทือน บอกเลยเจ็บ บอกเลย สมัยล่ะ สมัยล่ะ พลังระดับมือนี่มัน โคตรแบบ เปลี่ยนตัวละครละ จะเรียกกรออกมาช่วยซะหน่อย คงอยากจะเจอแรงสั่นสะเทือนอีกแล้วสิท่า พลังก็คล้ายๆสายฟ้าแหละ อ้าว ฮะ อ๋อ ไม่ได้กดมั่วแค่การ สงสัยต้องเจอท่านี้ โอ้นั่นมันอันติเหรอ เฮ้ยเราจะเสมอไม่ได้ อ๋อต้องใช้ท่านี้ อารุโตะ ขอโทษทีนะ ไป โอ้แพ้ เฮ้ย โอ้ย โตะ นายคงยังไม่เคยเจอแรงสั่นสะเทือนใช่ไหม นี่แหละคือปีศาจของแท้ จงเข้ามาพ้นในยามนี้ เสียใจด้วย เสียใจด้วย ไอ้กูจะชอบเลยท่าน
เฮ้ย ไอ้สามมันยืนมันก็ตายได้ คือคิดว่า
เดี๋ยวหาไม่ใช่ท่าอื่น นี่มันคือน้ำวน รอกันละ โดนน้ำวนเข้าไปหน่อย จับหักคอ <laughs> จงหายไปซะ อย่ามาลวง โอ้ คือในบรรดาพวกนี้ไอ้พวกนี้คือแบบ คูณเวล